สวัสดีค่ะ วันนี้ครูวันทนาก็จะพามารีวิวร้านอาหารและก็ร้านกาแฟค่ะ ชื่อร้านชื่อว่าร้าน Brown Sugar ค่ะ ร้าน Brown Sugar เป็นร้านชื่อดัง ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนพระยาสัจจา จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งร้านจะอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนชนชายนะคะ ร้านนี้จะบรรยากาศดีอาหารอร่อยค่ะ ดูจากบรรยากาศแล้วน่านั่งมากเลยค่ะ อ่า สามารถทานอาหารได้ ทานขนมได้ ทานน้ำได้ แล้วก็เลือกซื้อของฝากได้เลยค่ะ ร้านจะมีของฝากทั้งแบบเป็นชิ้น และก็แบบเป็นเซตค่ะ เป็นเซตแบบสวยงาม อันนี้เป็นเมนูนะคะ เมนูก็จะมีหลากหลายค่ะ มีอาหารครบทุกอย่างเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำด้วยค่ะ มีน้ำด้วย มีอาหารด้วย ต่อไปก็จะเป็นพิซซ่าค่ะ พิซซ่าสลัด มีทุกหน้าเลยนะคะ มีทุกแบบเลย นี่ก็จะเป็นหน้าปกของเมนูเขาค่ะ อาหารก็มีหลากหลายนะคะ มีทั้งอาหารจานเดียวก็มีค่ะ อาหารจานเดียวมีทุกอย่างเลยนะคะ อ่า สปาเกตตี้ก็มี อาหารไทยก็มีนะคะ มีแม้กระทั่งข้าวคลุกกะปิ ผัดไทย อ้าว อันนี้จะเป็นสเต็กนะคะ สเต็กก็มีทั้งสเต็กหมู สเต็กเนื้อ สเต็กปลา สเต็กปลาแซลมอน แล้วก็ไส้กรอกนะคะ เมนูน้ำก็จะอร่อยมากเลยค่ะ แอบมีน้ำอะโวคาโดที่ครูวันทนาชอบด้วยค่ะ แล้วนี้ก็จะเป็นเมนูขนม ขอบอกว่าอร่อยมากค่ะ เคยมาลองทานดูแล้ว นี่ก็จะเป็นขนมสามารถซื้อกลับบ้านได้ค่ะ ครัวซองที่นี่อร่อยนะคะ อ่า มีขนมแบบหลากหลายมากเลย มีหลายตู้มากนะคะ ครูวันทนาอาจจะไม่ได้ถ่ายครบทุกตู้นะคะ มีตู้แบบแช่เย็นด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของฝาก ของฝากก็เคยซื้อฝากเพื่อนลูกสาวนี่ทุกคนชอบมากเลยค่ะ อ่า นี่คือเมนูอาหารมาแล้วค่ะ เป็นผัดไทยกุ้งสดกับซีซ่าสลัดค่ะ ขอบอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ อ่า สังเกตจากจานนะคะ จานนี้ทานหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ยกเว้นผักอาจจะทานไม่ครบ อันนี้ลูกสาวทานสลัดหมดเกลี้ยงเลยค่ะ